ตอนนี้ เราก็จะมาดูแนวผม ถ้ามัน จะมีส่วนที่มันไม่ค่อยเชื่อมกันเราก็จับ พยายามหลีกเลี่ยงการตัดตรงนี้ ให้มันอยู่ในแนว โอเคถ้าอยู่แนวนี้ก็ใช้ได้ นะ ทีนี้สังเกตดูตรงนี้ ผมที่ได้ก็จะไล่มา เราก็จะมาเล็มตรงนี้ก่อน ในตรงไหนที่ว่ามันยังไม่ต่อเนื่องกันให้มันยัง นิดนึง โอเคไม่เป็นไร ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมผมด้านบนก็จะหายไป ครับ พอต้องอยู่ถ้าซอยผมก็ต้องยืนด้านหน้า เวลาหวีข้างนี้ใช้ช้อน จากล่างเดี๋ยวไม่ดูนะ พอช้อนจากล่างเราหวีมือเดียวก็อยู่นะฮะแล้วเราก็อันนี้ค่อยๆเรา ดูว่ามันอยู่ในแนวนี้ไหม มันมาเยอะแต่ว่ามันหนาเห็นไหมฮะจับได้ โอเคใช้เครื่อง ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเรา มาเชื่อมผมด้านบนมันก็จะหายไปเพราะตอนนี้ผมด้านบนกับผมด้านล่างมันเท่ากันใช่ไหมฮะไม่เป็นไร โอเคขอให้ตรงฐานเนี่ยสองข้างตอนเราขึ้นให้มันเท่ากันก่อน เอาละตรงนี้ได้แล้ว เราก็จะเอาผมช่วงด้านข้างขึ้นมาหาด้านหลังใช่ไหมเวลาเชื่อมเราก็แบ่งข้าง ข้างมาเลย เอาล่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องลงมาถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย แล้วผมข้างหลังเขายาวมากเกินไปอาจารย์จะปรับความยาวให้ขึ้นมาอีกนิดนึง ยาวไปเวลาเชื่อมผมมันจะมาลำบาก แล้วมันจะไม่ค่อยสวย เราก็จะความยาวออกมา แล้วก็จะหลีกเลี่ยงการตัดตรงๆก็จะใช้วิธีการดึง ใช่ครับหาด้านหลังก่อน เอ๊ะโอเคเราจะ ก็คือต่อให้พอสวยงาม ข้างล่างเราก็เชื่อมมา ดูว่ามีผมตกมา
แต่ว่าผมแกเยอะมาก
ทั้งเยอะทั้งยาวค่ะ
จ้ะทั้งเยอะทั้งยาว
แล้วขาสวย
เริ่มสวย
แล้วขาสวยไหม
จ้ะ ผมเยอะยาว ตัวปลายนี่เราต้องมาไล่ต่างหากมันเป็นตัววีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ค่อยเอามาเก็บตอน หลังโอเคนะตอนนี้เดี๋ยว
จ้ะ
ค่อยละเทสฐานดู ปรับแต่งเลยก็ได้ไอ้ตรงไหนที่ว่ามัน ไม่ตรงก็ตัดการ นี่แหละ ตอนนี้ เราได้ฐานเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเชื่อมผมด้าน ผมส่วนใน วิธีการผมตรงนี้เนี่ย ใช้การรูดผมก็ได้ รูดกรรไกรเหมือนเมื่อวานที่อาจารย์สอน จับมาเป็นช่อแล้ว ค่อยๆเอาผมด้านในออก
เอาผมข้างล่าง
แล้วหันหลัง เราก็จะ
แต่ว่าเราไล่รอบแรกแล้วเราต้องมาไล่บางรอบสองอีกใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเสร็จแล้วเราจะมาเชื่อมผมด้านบนอีกทีนึงใช่ครับใช่
อีกสุดท้าย อ๋อ
เพราะผมเขาเยอะไง
ผมเยอะมาก
ถ้าเป็นผมธรรมดาผมไม่เยอะเนี่ย เราไม่เก็บก็จะ
ใช่แต่ว่าอันนี้ต้อง
ใช่ครับ
หลายขั้นตอน ถ้าไม่หลายขั้นตอนมัน
ไว้ถูไปเลย
ไม่สวย
จะไม่สวย เพราะบางทีเนี่ยถึง พอใดเสร็จก็ต้องกลับมาเก็บดูทีว่ามันบางไหนยังถ้า
ไม่เคยสไลด์
มันบาง บางนิดหน่อยเราก็ใช้กรรไกร
แต่ว่า ก็ฟันปลาตรงนี้
ใช่ครับ ใช้บาง เก็บเอาไว้ถึงขีดสุด ถ้าใช้เทคนิคพวกนี้ช่วยไม่ได้แล้วก็รูดกรรไกรตัด
ด้านหลังอ่ะ ม้วนเข้ามันจะเป็นมอสมันมีออกแต่ถ้าม้วนออกจะเป็นพารา แต่บางคนเขาก็ม้วนออกข้างนึงแต่ว่า
นี่คือฝึกพื้นที่อยู่ง่าย
ได้
เราจะต้องฝึก control น้ำหนักมือแค่นั้นเอง ว่างๆอยู่บ้านก็อาจจะไม่ฝึกเลย
ใช่ หนูก็ไปทำอยู่บ้านหนูก็ทำไปทำถึงสองตัว
พยายาม แบบวางน้ำหนักมือให้ดี
ทำไปทำมาถึงสองตัว ไปถึงไปจับอยู่นั่น
เพราะว่าเทคนิคนี้โอกาสที่
ก็ไปซักกูเนี่ยไปก็ได้ เอาออกกล้องคือมีซาวแท็ก <laughs> ผมยาวสวย เอาน้องกลับนั่งดีๆแล้วพวกน้องนั่ง ใสกิ๊กเลยโดนกล้อง
ฝีมือของนักเรียนเรานะคะ อาชีพล้วนๆ ลูกค้าก็น่ารัก ลูกค้าใส่กิ๊กเลยโดนกล้อง
ขออนุญาตทาแป้งก่อนนะคะ
อ๋อขออนุญาตทาแป้ง โอ้ไม่ต้องแล้วค่ะ หน้าโดนแสงขนาดนี้ขาวจั๊วเลยค่ะ สวยเลย
ก็เหลือนิดเดียว
พงพัดเข้ากล้องด้วย ไม่ได้กำกับหนัง
ใหญ่นะ ใหญ่นะที่นี้ถ้าผมสั้นอันนี้ใหญ่ นะถ้าผมสั้นนี้ใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็นพี่ฟ้าที่เขาให้นะเป็นประเภทผมยาวอันนั้นไม่ได้
นักเรียนเราสวยทุกคนนะคะ สองนิ้วโชว์หน่อย สองนิ้วเลย รักกันรักกัน
เอาถ่ายหรือถ่ายวิดีโอ
วิดีโอค่ะ วิดีโอค่ะ นี่ เมื่อวานไม่ได้ขึ้นกล้องเลยนะเมื่อวานนี้ใส่เลย นี่แน่ คนสวยอุ้ยลายเสือ
โอ้ยสวยแล้วแว่นนี้แปลกจริงๆเลยใส่แล้วถอดไม่ได้อะ
<laughs> ถอดไม่ได้ก็เอาซูมเข้าไปเลยค่ะ
สงสัยต้องรีบใส่กลับบ้านแน่เลยอะค่ะ เฮ้ยเป็นเมื่อไม่แพงเท่าไหร่นะตลาดแบบนี้ เดี๋ยวที่ก็ออก เดี๋ยวไปยิ้ม
ทำเล็บค่ะนี่ไปทำแผนกทำเล็บ เรามีสอนทำเล็บด้วยนะคะ อาจารย์ใหม่ อาจารย์ใหม่ ปุ๊บหนีบเนื้อลูกค้าเลือดไหล ปุ๊บเข้ากล้องเลย ลูกค้า ลูกค้าสวย
ใจไหม เป็นคู่ลูกค้าหน่อย ใช่ น่าจะถูก แต่ผมก็มีถ่าย
แป๊บหนึ่งนะคะ
คุณก็ถ่าย แต่แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งด้วยนะ วิดีโอ
อันนี้วิดีโออยู่ เออตัดไป